สวัสดีวันเสาร์จ้าพี่น้อง มื้อนี้แดดดีๆจ้ะพี่น้องสิพาพี่น้องมาเก็บอันผักอันกวางตุ้งฝรั่งคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์เลิกงานเสร็จแล้วก็มาเก็บผักป่านะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีวันสงกรานต์ทุกโขทุกคนจ้ะพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องสู้ๆทุกคน สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อมีแต่ความสุขตลอดไปเด้อจ้ะ มื้อนี้มาอัน เพิ่นเป็นดอกแล้วได้พี่น้อง ดอกเพิ่นขึ้นสูงแล้วพี่น้อง มื้อนั้นมายายอันยายมาตอนอาทิตย์ก่อนนั่นยังบ่ทันเป็นดอกอยู่ มื้อนี้เป็นดอกแล้วพี่น้องแดดดีดีวันนี้แต่ว่าก็หนาวคือเก่าพี่น้องสิบองศาจ้าแดด แดดดีจ้ะพี่น้องจ้า ไปให้ไปเก็บผักคะน้ากันนะจ๊ะเนาะ บ่แม่นข้างหน้าจ้ะอันกวางตุ้งจ้ะกวางตุ้งฝรั่งนะคะ พี่น้องจ๋า ไปกันเลยจ้า คุณจะวิวจ้ะพี่น้อง วิวทุ่งนาของเรานะคะ วิวทุ่งผักกวางตุ้งของเรานะคะ พี่น้อง นี่จ้าคุณจ้า คือทุ่งนาบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่จ้า อันนี้ข้าวจ้ะข้าวอัน ข้าวฝรั่งจ้ะเพิ่นเกี่ยวออกแล้วจ้ะพี่น้อง บ่จะมีสีแดงกับสีเขียวพี่น้อง สีแดงกับสีเขียวจ้าพี่น้องเอ้ย สีเขียวงามงาม เห็นบ่จ้ะนี่ ปึ๊ก ปาด ปาดพี่น้องต้นนี่เป็นไงสีเขียว โอ้บโอ้พี่น้องวับมองเนี่ย อืม ปรกเลยพี่น้องเอ้ย สีเขียวสวยจ้ะพี่น้องสีเขียวสวยจ้า พี่น้อง จ้า ปาดสีเขียวงามจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ แหนงเพิ่นนี่พี่น้อง นี่ อ่อนอ่อนแหนงเพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้อง อ่อนขนาดเลยแหนงเพิ่นแหม อืม จ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่เอออันนั้นอ่อนปะนี่ นี่จ้ะเดี๋ยวแหนงพี่น้อง แกงส้มมื้อนั้นยายกินสองมื้อเบิดแล้วพี่น้องหม้อใหญ่ๆที่ยายแกงพี่น้องจะมีสีแดงกับสีเขียวพี่น้อง สีแดงกับสีเขียวจ้าพี่น้องเอ้ย สีเขียวงามงาม อืม เห็นบ่จ้ะนี่ ปึ๊ก ปาด ปาดพี่น้องต้นนี้เป็นไงสีเขียว อวบอวบพี่น้องอวบอวบเนี่ย อืม ปรกเลยพี่น้องเอ้ย สีเขียวสวยจ้ะพี่น้องสีเขียวสวยจ้า นี่พี่น้อง นี่ จ้า ปาดสีเขียวงามจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ แหนงเพิ่นนี่พี่น้อง นี่ อ่อนอ่อนแหนงเพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้อง อ่อนขนาดเลยแหนงเพิ่นแหม อืม นี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่เอออันนั้นอ่อนปะนี่ นี่จ้ะเดี๋ยวแหนงพี่น้อง แกงส้มมื้อนั้นยายกินสองมื้อเบิดแล้วพี่น้องหม้อใหญ่ๆที่ยายแกงพี่พี่น้องนี่ นี่ต้นสีแดงพี่น้องสีแดงก็สวยจ้ะสีแดงก็สวยแซ่บคือกันจ้า นี่ บ่ อืม หาเอาแต่ยอดมันพี่น้องอวบ อันนี้แหนงเพิ่นจะขึ้นหลายๆเห็นบ่แหนงเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาหาเก็บแหนงเพิ่นเนาะ นี่เพิ่นแหนงเพิ่นออกยาวก่อนอันนี้มันอวบๆคือกันพี่น้อง อืม หักเอาแต่อ่อนๆมันนะคะ จ้า อืม เนาะนี่ อืม อวบนะคะ พี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องย้อนแสงบ่จ้ะพี่น้อง อันนี้สีเขียวจ้ะงามงามเนี่ย อันสีเขียวนี่อวบขนาดเลยพี่น้อง แต่สีแดงเพิ่นจะบ่ค่อยอวบปานใดเพิ่นอวบอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่คือสีเขียวพี่น้องนี่ อึ๊บโอ้ยเพิ่นเห็นบ่ สีเขียวจ้ะพี่น้องสีเขียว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 นี่เห็นบ่ น้องเอ้ย งามงามปาด อวบอวบพี่น้องสีเขียวมึงเนี่ย อืม ต้นนี้เด้อพี่น้อง ปาด เอ้าหมู่นี้อ่อนๆนี่ นี่ อันนี้เขามาเก็บไปเก็บแหนงเพิ่นนี่แหม อาทิตย์หน้าก็ออกดอกเลยได้แหนงเพิ่นพี่น้อง ต้น อ่อน อ่อนเอาแหนงเอาแหนงแหนงแหนง แหนงเพิ่น นี่ยายซื้อปลาไปหาซื้อปลาให้ได้แล้วจ้ะไปหนึ่งปลาพี่น้อง ปลาพี่น้องมั้งเนี่ยอวบอวบมั้งเนี่ยอันสีเขียวตัวนี้ อืม อืม พี่น้อง อืม จ้ะ อืมปาด อ่อนขนาดเลย เอาแต่อวบจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นแก่แล้วพี่น้อง เลาะหาต้นสีเขียวพี่น้อง เลาะหาต้นสีเขียวจ้ะ ต้นสีเขียวเพิ่นจะอวบอวบเพิ่นจะอ่อนอยู่นี่เห็นบ่ ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะคุณดอกไม้สีขาวกำลังเกิดพี่น้องนานี่ ไปทางไหนก็ขาวเต็มอยู่พี่น้องดอกไม้ หาต้นอ่อนๆเพิ่น หาเอาต้นอ่อนๆอวบๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้นนี้สวยพี่น้องนี่จ้ะ นี่เอาแหนงเพิ่นนี่ แหนงเพิ่นจะอ่อน หวานหวานเด้อพี่น้องต้นสีแดง ยายเก็บไปเถอะก่อนมีแต่สีแดง อืม สีเขียวมันจะอวบมากเลยสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวมันจะอ่อน เห็นบ่อ่อนอ่อนพี่น้อง นี่อืมตัวนี้คืองามคักงามแน่แท้ อืม มันจะอวบพี่น้อง นี่ต้นนี้พี่น้องเอ้ยเป็นไง ต้นพี่น้องอวบคักอวบแน่สีแดง นี่ อืมเห็นบ่ นี่สีเขียวพี่น้อง แหนงเพิ่นเอาแหนงเพิ่นน่ะมันอ่อนดี ขี้มูกไหลเด้อพี่น้อง <laughs> ถืออากาศเย็นๆไปจากขี้มูกไหล ซีดซีดซีดอยู่ตลอดเวลาเวลายายเห็นคลิปเห็นบ่ น้ำมูกจะไหลพี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะสูดขี้มูกกรืดกรืดกรืดย่ำไหนก็ได้ อืมแหนงมันคืองามคักแท้ อืม อืม ของฟรีจ้ะพี่น้องของฟรีของฟรีจ้ะพี่น้อง นี่สีเขียวพี่น้องสีเขียว สีเขียวเห็นบ่ อืม อืม สีเขียวเพิ่น เห็นบ่จ้าพี่น้อง ลิเอาอันอ่อนเพิ่น อืม อืม ลืมเปิดกล่องพี่น้อง <laughs> ที่มันยายก็ได้นะคือผีบ้า อวบ อึบอุ้ยอวบคักไปหาต้นสีเขียวพี่น้องยายเลี้ยงไว้พูนต้นสีเขียวต้องผุด พี่น้อง ต้นสีเขียวต้องผุดพี่น้องอันนี้มันจะสีแดงพี่น้อง สีแดงเพิ่นจะแข็งมันสิมันจะอ่อนอยู่แต่หมองหยดยอดมันแหมพี่น้องเนี่ย สีแดงแดงสีเห็นบ่ แต่แต่ต้นเพิ่นอวบอยู่เด้ ต้นเพิ่นอวบอวบเด้พี่น้องเนี่ย แต่ว่าก็หวานคือกันเด้พี่น้อง แต่มันจะคิ้วๆนิดนึง เนี่ย เนี่ย มันจะอ่อนแต่ไปปลายมันสีขันต้น สีแดงๆไหมพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวจ้า ออกดอกเบิดแล้วพี่น้อง ออกดอกเบิดจอย นี่เห็นปะ เก็บเก็บเก็บ ตรงนี้ จะเป็นอ่อนเด้อพี่น้องสีเขียว เก็บแหนง แหนงเพิ่นอ่อนขนาด สีเขียวกรอบกรอบ เสียงนกพี่น้อง แก่ เก็บเอาเอาแหนงเอาแหนงมันพี่น้อง เอาแหนงมันพี่น้อง อ่อนอ่อน เอาแหนงยาวๆมัน พี่น้องแหนง แหนงเพิ่น เอาแหนงเอาแหนงมันแหนงมัน อ่อนๆจ้ะ อันนี้เพิ่นแก่ เอาแต่ไปปลายเพิ่นเนี่ย เห็นบ่นี่ อันนี้อ่อนบ่นี่ อันนี้บ่ค่อยอ่อนพี่น้องแต่ว่าแหนงเพิ่นอ่อนอยู่ ลิเอาลิเอาแหนงเพิ่น ลิเอาแหนงเพิ่นจ้า อ่อนๆเนี่ยพี่น้อง ต้นนี้ก็ใหญ่จ้ะแต่ว่ามีแต่แหนงพี่น้อง นี่มึงเนี่ย ต้นใหญ่ๆแหนงเพิ่นเหรอ อ่อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่จ้าปาด หักปกๆเลย พี่น้อง นี่ นี่ หาต้นสวยๆพี่น้อง หาต้นสวยๆ หาต้นสวยๆเพิ่น อืม ต้นนี้เนี่ย เนี่ย งามๆ ถ่ายรูปเอากันด้วยจ้ะเด้อ จะไปทำหน้าโปรก สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ สวยบ่ สวยขนาดเลยบ่เนี่ย อ่อนโอ้ยสวยอยู่ดิพี่น้องเนี่ย เนี่ย อ่อนหอดผีได้เนี่ย เอาหอดมองนี่ก็พอนี่ นี่ เห็นไหม อืม แหนงมันสิแตกเลยไหม ปาด อีหยังว่ามากินเนี่ย กินก่อนย่าอีก <laughs> กวางมากินเนาะ หยอดเพิ่นเบิดพี่น้องเนี่ย กวางน้อย เนี่ย เพิ่นกินหยอดเพิ่นเบิดเลย อื้อ เลาะแหนงเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่ ปาด อ่อนคัก อืม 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 กวางเพิ่นก็กินคือกันเด้อพี่น้อง กวางก็ได้ อืม อ่อน นี่ ปาด ต่อจ้า ต่อจ้า นี่ พี่น้องจ้า ในต้นนี้อวบอวบ สิเลาะเอาแหนงเพิ่น อืม อืม เอาต้นนี้จ้า ต้นนี้แท้แน่นอนเลยค่ะ แหนงเพิ่นเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง บังบ่ บัง แสงบังบ่ อืม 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 ปาดต้นนี้ อืม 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 พี่น้อง อืม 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 งาม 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 ทั้งพี่ ทั้งพี่จ้าพี่น้อง อืม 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 อวบอวบพี่น้อง แหนงนี่ อืม มึงไง อวบอวบค่ะ แหนงเพิ่น นี่เอาแหนงเพิ่น แหนงแหนงอวบเลยนี่ อืม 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 กวางกินยอดเพิ่นก่อนบ่นี่ <laughs> กินยอดอ่อนๆเพิ่นพี่น้องกวาง